สวัสดีครับ ถ้าจะให้พูดถึงฟุตบอลโลก นี่คือศึกฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และเป็นศึกฟุตบอลที่คนทั้งโลกต่างจับตารอ เพราะทั้ง สามสิบสอง ชาติที่ผ่านเข้ามาลงเล่นในรายการนี้ ต่างเป็นทีมชาติที่ผ่านการคัดเลือกมาอย่างเข้มข้น และเป็นทีมระดับชั้นนำของแต่ละทวีป เพราะฉะนั้นทุกแมตช์ที่แฟนบอลจะได้ดูล้วนแล้วแต่เป็นแมตช์คุณภาพ และแต่ละทีมจะซัดกันมันหยดแน่นอน ซึ่งศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์นั้นใกล้เข้ามาแล้ว และจะมีคิวลงเตะกันในช่วงกลางปีหน้า โดยในวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับเหล่าผู้นำสี่ชาติแรกที่คว้าตั๋วไปลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้วตามมากันเลยครับ โดยเรามาเริ่มกันที่ชาติแรกที่คว้าตั๋วไปลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วได้แก่ ทีมชาติกาตาร์ ซึ่งทีมชาติกาตาร์ตัวแทนจากทวีปเอเชียนั้นได้รับสิทธิ์ตั๋วใบแรก เนื่องจากเป็นประเทศเจ้าภาพที่จัดการแข่งขันศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง โดยกุนซือของพวกเขาคือเฟลิกซ์ซานเชส กุนซือชาวสเปน ที่อยู่กับทีมชาติกาตาร์มายาวนานถึง แปด ปี โดยเริ่มตั้งแต่กับทีมชาติกาตาร์ ยู สิบเก้า ในปี สองพันสิบสาม และขยับขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงทีมชาติกาตาร์ชุดใหญ่ในปัจจุบัน โดยเขาคือกุนซือที่พาทีมชาติกาตาร์คว้าแชมป์เอเชียนคัพ สองพันสิบเก้า มาครองได้สำเร็จ หลังจากเอาชนะทีมชาติญี่ปุ่น สามประตูต่อหนึ่งในรอบชิงชนะเลิศ และทำให้กาตาร์นั้นกลายเป็นทีมที่ดีที่สุดในเอเชีย ซึ่งปัจจุบันทีมชาติกาตาร์นั้นกำลังเตรียมความพร้อมได้อุ่นเครื่องกับทีมจากทวีปยุโรปอาทิเช่นทีมชาติโปรตุเกส ทีมชาติเซอร์เบีย และทีมชาติไอร์แลนด์เป็นต้น ทีมชาติที่สองที่คว้าตั๋วไปลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ได้เป็นที่เรียบร้อยได้แก่ ทีมชาติเยอรมัน ซึ่งทีมชาติเยอรมันนั้นจากการลงเล่น เก้า นัดในรอบคัดเลือก พวกเขาเก็บชัยชนะไปได้ถึง แปด นัด และแพ้ไป หนึ่ง นัด โดยยิงประตูคู่แข่งไปได้ถึง สามสิบสอง ประตู และเสียไปเพียง สาม ประตูเท่านั้น โดยกุนซือของพวกเขาคือฮันซี่ฟิก กุนซือชาวเยอรมันผู้ที่เคยพาบาเยิร์นมิวนิกคว้าแชมป์มาครองได้ถึง หก แชมป์ภายในปีเดียว และที่สำคัญฮันซี่ฟิกนั้นคืออดีตมือขวาของโยอาคิมเลิฟในทีมชาติเยอรมันชุดแชมป์โลกปี สองพันสิบสี่ อีกด้วย ซึ่งในปัจจุบันทีมชาติเยอรมันนั้นก็ได้ผ่านเข้าไปลงเล่นในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็ต้องมาจับตาดูกันว่าทีมชาติเยอรมันของฮันซี่ฟิกนั้นจะสามารถคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกสมัยที่ห้ามาครองได้หรือไม่ ทีมชาติที่สามที่คว้าตั๋วไปลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ได้เป็นที่เรียบร้อยได้แก่ ทีมชาติเดนมาร์ก ซึ่งทีมชาติเดนมาร์กนั้นจากการลงเล่น เก้า นัดในรอบคัดเลือก พวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้ทั้ง เก้า นัดรวด และที่สำคัญพวกเขายิงประตูคู่แข่งไปถึง สามสิบ ประตู และเก็บคลีนชีทไปได้ถึง แปด นัดจาก เก้า นัดที่ลงเล่น โดยเดนมาร์กนั้นเสียประตูไปเพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้นในเกมที่เอาชนะทีมชาติหมู่เกาะแฟโรไป สาม ประตูต่อหนึ่ง โดยกุนซือของพวกเขาคือแคสเปอร์ยูนมัน กุนซือชาวเดนมาร์กวัย สี่สิบเก้า ปีที่พาทีมชาติเดนมาร์กทะลุเข้าไปถึงรอบรองชนะเลิศในศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา ซึ่งปัจจุบันทีมชาติเดนมาร์กนั้นได้ผ่านเข้าไปลงเล่นในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเราก็ต้องมารอดูกันว่าพลพรรคโคนมนั้นจะไปได้ไกลแค่ไหน และแล้วก็มาถึงทีมชาติที่ สี่ ที่คว้าตั๋วไปลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ได้เป็นที่เรียบร้อยได้แก่ ทีมชาติบราซิล ซึ่งทีมชาติบราซิลนั้นนับได้ว่าเป็นชาติแรกจากทวีปอเมริกาใต้ ที่สามารถคว้าตั๋วไปลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ได้สำเร็จ โดยจากการลงเล่น สิบสอง นัดในรอบคัดเลือก บราซิลสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึง สิบเอ็ด นัด และเสมอไปเพียง หนึ่ง นัดเท่านั้น โดยพวกเขายิงประตูคู่แข่งไปถึง ยี่สิบเจ็ด ประตู และเสียไปเพียงแค่ สี่ ประตู ซึ่งกุนซือของพวกเขาคือติเต้ กุนซือชาวบราซิลวัย หกสิบ ปี ผู้ที่พาบราซิลคว้าแชมป์ฟุตบอลโคปาอเมริกามาครองได้สำเร็จในปี สองพันสิบเก้า ซึ่งตลอดการคุมทัพ ห้า ปี ติเต้นั้นพาบราซิลลงเล่นไป หกสิบเจ็ด นัด เก็บชัยชนะไปได้ ห้าสิบสอง นัด เสมอไป สิบสอง นัด และแพ้ไปเพียง ห้า นัดเท่านั้น หรือถ้าให้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ อัตราคุมทีมชนะนั้นสูงถึง เจ็ดสิบสี่จุดหกสามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ซึ่งเราก็ต้องมาดูกันว่าในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์ในครั้งนี้ ทีมชาติบราซิลของตีเต้นั้นจะสามารถคว้าแชมป์โลกมาครองได้หรือไม่ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างเกี่ยวกับ สี่ ทีมชาติที่คว้าตั๋วไปลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง เป็นที่เรียบร้อยแล้วยังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ดูได้นะครับแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเราขอบคุณครับ